สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมช่อง FULLMAG แล้วก็ยังสามารถติดตามรับชมเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook นะครับ แล้วก็วันนี้เองครับก็ต้องมาทำคลิปนะครับสืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะครับก็เป็นคลิปที่ ถามว่าเหล็กกับโพลิเมอร์นะครับเอาแบบไหนดีนะครับซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ ทั้งคอมเมนต์มาสอบถามนะครับแล้วก็สอบถามมาทาง inbox นะครับ ว่า แบบนั้นแบบนี้ดีไหมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆบางท่านก็สอบถามมาว่าชอบตรงกลางดีกว่านะครับก็คือไม่ชอบเหล็กไม่ชอบโพลิเมอร์ชอบเป็นอัลลอยได้ไหมอะไรเงี้ยอัลลอยดีไหมนะครับก็เลยต้องมาทำคลิปวันนี้กันนะครับด้วยความรู้อันน้อยนิดของผมนะฮะ <laughs> อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับก็พอดีก็มีปืนอยู่2ประเภทนะครับก็ประเภทที่1ก็คือเป็นแบบโพลิเมอร์แบบนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับสำหรับเจ้าปืนกล็อกนะครับ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งนะครับก็เป็นโครงอลูมิเนียมอัลลอยนะครับแบบนี้นะครับก็คือ beretta 21A นะครับ ก็เป็นปืนขนาดเล็กๆนะครับ เล็กมากๆนะครับ ก็ ลองเอาลอตเตอรี่30 ล้านปิดดูซิ <laughs> ก็เล็กนะครับเดี๋ยวเรามาเคลียร์กระสุนกันก่อนนะครับว่าเจ้าปืน2ประเภทนี้ มีกระสุนอยู่หรือเปล่านะครับซึ่งก็ นี่นะครับเห็นด้วยตาจะมั่นใจที่สุดนะครับ บางท่านก็อาจจะแค่เคลียร์กระสุนอย่างนี้นะครับ บางทีก็ ขอล้างปลอกอาจจะไม่ดึงออกมาทั้งหมดนะฮะ บางทีถ้าดึงบางคนดึงแค่นี้นะครับ มันยังไม่คัดปลอกนะครับก็เหนี่ยวไกไปทางที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งกระบอกนะครับ นี่ก็ง่ายมากเลยนะครับ นี่นะฮะ วิธีการเคลียร์กระสุนแบบง่ายๆนะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยแล้วก็มาทำความรู้จักกันนะครับว่าเจ้าอลูมิเนียมอัลลอยนี่คืออะไรนะครับ ก็อลูมิเนียมอัลลอยนั้น ก็เป็นจะว่าเหล็ก ก็ว่าได้นะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเหล็กพิเศษ ก็อาจจะไม่ผิดนะฮะแต่ก็ยังไม่ถูกนะครับเหล็กเบานะฮะ ก็ อาจจะพูดถูกนะฮะแต่ก็ยังไม่ผิดนะฮะก็จะงงๆเหมือนกันนะฮะบางคนก็บอกเหล็กเบา เหล็กอากาศยานนะฮะเหล็กพิเศษนะครับก็ ถือว่า เป็นคำจำกัดความนะฮะ ของเจ้าอลูมิเนียมได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเรียกตรงตัวผมว่าเรียกอลูมิเนียมดีที่สุดนะครับ แล้วก็เจ้าอลูมิเนียมนะครับมนุษย์เรานี่ก็รู้จักนำมาทำโครงปืนนี่ก็ 70-80 ปีนะครับซึ่งโครงปืนแบบแรกนะครับที่เจ้า อลูมิเนียมนะครับเข้ามาทำโครงปืนนะครับก็คือทางฝั่งยุโรปก็คืออย่างเช่น wather p38 นะครับก็เริ่มใช้โครงอลูมิเนียมอัลลอยมาทำ โครงปืนกันแล้วนะครับ ซึ่ง ทางเยอรมันเองก็คงจะทดสอบแล้วนะครับว่า โลหะที่ตัวเองสกัดขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็นโลหะผสมเนี่ยนะครับก็มีความเหนียวนะฮะความเหนียวใกล้เคียงกับเหล็กนะครับมีความแข็งนะครับ อาจจะน้อยกว่าเหล็กนะครับแต่ก็ได้ความเบาเข้ามาส่วนหนึ่งนะครับ ก็เยอรมันเองก็คงจะทดสอบมาเป็นที่มั่นใจแล้วครับถึงได้ทำปืน wather p38 ขึ้นมานะครับ ซึ่งวิศวกรรมเยอรมนีก็ไม่ต้องห่วงนะครับเกี่ยวกับเรื่องอาวุธนะครับ แล้วก็จากฝั่งอเมริกาของเราเองก็ทำขึ้นมาเหมือนกันนะครับเกี่ยวเรื่องโครงอัลลอยนะครับก็คือเจ้าสมิธ โมเดล39นะครับ แล้วก็พวก Colt Commander รุ่นแรกนะครับซึ่งเป็นโครงอลูมิเนียมอัลลอยนะครับ แล้วก็ เจ้าอัลลอยนี่เองนะครับปัจจุบันนี้นะครับปืนหลากหลายยี่ห้อนะครับก็ จะไม่ค่อยนำมาทำเป็นโครงปืนกันแล้วนะครับเพราะว่าต้นทุนสูงนะฮะสูงกว่าการใช้โพลิเมอร์นะครับ แล้วก็ปืนเบเรต้าเองนะครับก็ใช้โครงอัลลอยนะครับอย่างเช่นกระบอกนี้นะครับ เบเรต้าเองใช้โครงอัลลอยมาโดยตลอดนะครับซึ่งเบเรต้าเองก็คงมั่นใจในกระบวนการผลิตของตัวเองนะครับแล้วก็ มั่นใจในคุณภาพของเนื้อโลหะของตัวเองที่ผสมขึ้นมานะครับซึ่งการผสมโลหะ อย่างเงี้ยนะครับก็เป็นสูตรลับนะครับซึ่งทางบริษัทก็จะไม่บอกใครนะครับ แล้วก็เข้ามาประเด็นหลักนะครับ บางท่านถามว่าโครงอัลลอยนี่ทนไหมนะครับ ผมก็ต้องตอบเลยนะครับตอบแบบที่ไม่ต้องอวยใครเลยนะครับผมมองว่าทนนะครับผมก็ตอบเลยว่าทนทานนะครับเพราะว่าถ้าอย่างเราใช้อย่างที่ปืนควรจะใช้นะครับไม่ได้ใช้ไปตอกแทนค้อนนะครับ หรือไม่ได้ใช้ไปเป็นเครื่องทดลองความหนักของวัตถุอะไรสักอย่างนะครับผมว่ามันทนทาน เกินชั่วอายุคนนะครับเพื่อนๆครับ ผมเองก็เคยเห็นปืน Colt Commander Lightweight รุ่นแรกนะครับ ซึ่ง ก็ยังทำงานได้ดีอยู่เท่าทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ปืน wather p38 ที่เป็นโครงอัลลอยนะครับตามที่บอกไว้ข้างต้นนะครับผมก็เคยเห็นนะครับก็ยังไม่มีการแตกร้าวนะครับเพื่อนๆครับ นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ เราต้องทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีนะครับและยิ่งทุกวันนี้นะครับ เทคโนโลยีทางโลหะวิทยานะครับก้าวหน้าไปไกลมากนะครับ โครงอัลลอยทุกวันนี้ทำกระสุนแรงสูงก็สามารถทำได้นะครับกระบอกเล็กๆนะฮะอย่างเช่นพวก Colt Defender เล็กๆนะครับลำกล้อง3นิ้วนะครับโครงอัลลอยก็สามารถรองรับกระสุนได้ถึง .45 นะครับ ก็เป็นเรื่องที่สบายใจหายห่วงนะครับเพื่อนๆครับถ้าเกิดไม่เอาไปตอกตะปูแทนค้อนนะครับ <laughs> ก็คงไม่พังนะครับเพื่อนๆลองดูปืน M16 นะครับของที่พี่ๆตำรวจทหารถืออยู่นะฮะ ตอนนี้พี่ตำรวจก็ถือ M4 กันแล้วนะฮะ แต่ต้องเพื่อนๆต้องหาดู M16 A1 นะครับก็ยัง 50-60 ปีก็ยังใช้งานได้ดีนะครับก็ เปรียบเทียบดูเฉยๆนะครับว่าอัลลอยก็ผ่านอายุมาขนาดนั้นนะครับ ก็ยังไม่มีการกรอบแตกนะครับก็ โดยอายุขัยของอัลลอยก็ยังไม่มีนะครับ ถ้ามีอายุขัยเองนะครับก็ทางโรงงานคงต้องบอกไว้ในคู่มือนะครับว่าอัลลอยแบบนี้มีอายุกี่เดือนกี่ปีนะครับก็เป็นเรื่องที่สบายใจให้ห่วงนะครับเพื่อนๆครับ ใช้ปืนโครงอัลลอยก็ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับก็ถือว่าดีนะครับ แล้วถ้าถามผมว่าชอบปืนไหมโครงอัลลอยเนี่ยผมชอบไหมอะไรเงี้ย <laughs> ผมก็ตอบชอบอย่างเดียวนะครับผมคนชอบปืนนะครับแล้วก็ เจ้าโครงอัลลอยนี่นะครับ ที่นำมาทำปืนนี่ก็ส่วนมากจะเป็นอัลลอยเกรด7075นะครับหรือเกรด 7,000 ขึ้นไปนะครับซึ่งก็ได้รับการยอมรับจากนาโต้นะครับได้รับการยอมรับจาก เครือของอุตสาหกรรมอาวุธปืนของอเมริกานะครับก็ถือว่าเป็นโลหะที่มีค่าความแข็งนะครับใกล้เคียงกับเหล็กนะครับแล้วก็ ลดอากาศการขึ้นสนิมได้ดีนะครับ แล้วก็ คืออัลลอยนี่มันจะมีข้อดีและข้อเสียในตัวนะครับคือข้อดีคือหมายความว่าสนิมขึ้นยากนะครับแต่ก็ใช่ว่าจะไม่ขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ความแข็งก็มีใกล้เคียงกับเหล็กนะครับแต่ก็จะแข็งน้อยกว่าเหล็กนะครับแล้วก็การยืดหยุ่นของอัลลอยนี่มันไม่เหมือนเหล็กนะครับซึ่ง ถ้าเป็นเหล็กก็คือมันสามารถบิดโค้งงอได้อะไรประมาณนี้ครับแต่อัลลอยมันประเภทที่ว่า มันยอมหักไม่ยอมงอนะครับก็เลยเป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติเสียของเขานะครับซึ่งก็ อัลลอยที่นำมาทำปืนนะครับก็ ไม่ว่าจะเป็น หลายภูมิภาคนะครับอย่างเช่นของ ฝั่งยุโรปนะครับก็ได้รับรองคุณภาพของ CZ ออกไปนะครับก็คือ CZ เองเขาก็ทำปืนของอัลลอยนะครับแล้วก็ทางนาโต้ก็ยังทดสอบกันจนเป็นที่เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะครับอย่าง cz p01 นะครับก็ได้รับความเชื่อถือจาก องค์กรนาโต้นะครับซึ่งก็ ถือว่าเป็นอลูมิเนียมอัลลอยที่ค่อนข้างทนทานนะครับแล้วก็ทางฝั่งอเมริกาก็ เจ้านี่นะครับเจ้าเบเรต้านี่นะครับ อเมริกาเองก็ทดสอบจนเป็นประเภทที่ว่ามั่นใจแล้วนะครับอย่างเช่นปืน beretta 92 นะครับก็ อเมริกาก็ใช้มาหลายสิบปีนะครับก็คงจะได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับเพื่อนๆครับ และผมก็เชื่อว่าต่อไปนี้นะครับเจ้าปืนโครงอัลลอยนะครับก็จะค่อยๆจางหายไปนะครับก็ เพราะว่ามันทำยากนะครับ ทำยากนะครับแล้วก็ต้นทุนสูงนะครับก็จะมีเจ้าโครงโพลิเมอร์แบบนี้เข้ามาทดแทนนะครับเพื่อนๆครับ ต่อไปนี้นะครับไอ้เจ้าโครงอัลลอยคงจะหายากนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ไม่กี่ยี่ห้อนะครับที่ทำโครงปืนด้วยอลูมิเนียมอัลลอยนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆมีความรู้ดีๆนะฮะที่ดีๆนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ผมก็จะรู้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆสมาชิกก็ อาจจะรู้ด้วยนะครับ วันนี้เองก็ คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับจะเป็นการให้กำลังใจแก่ผู้ทำคลิปอย่างเช่นผมนะครับส่วนวันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมขอบคุณที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบครับขอบคุณครับ